สวัสดีค่ะพี่นางสาวไอราดาเรียบมานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอนะคะ เป็นจิตอาสาตำบลภูอากาศนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาอ่านหนังสือนิทานให้น้องๆฟัง โดยที่จะเสริมสร้าง EF เราจะได้รู้วิธีการเตรียมตัวไว้ว่าก่อนอ่านนิทานเสริม EF จะต้องมาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ข้อ 1 เลย ขณะกำลังอ่านนิทานต้องจับหนังสือให้เด็กเห็นหน้าหนังสือ โดยที่คนอ่านยังมองเห็นหน้าที่อ่านได้ชัดเจน และอยู่ในท่าสบาย สามารถอ่านได้จนจบเล่ม ข้อ 2 นะคะ อ่านออกเสียงดังมากพอ ชัดเจนตลอดเนื้อเรื่องให้เด็กทุกคนได้ยิน ข้อ 3 ขณะอ่านสังเกตมองหน้าเด็กทุกคนขณะฟังนิทาน เพื่อจับความรู้สึกของเด็กตลอดการอ่าน เช่น เด็กแสดงความสนใจใคร่รู้ หรือผู้อ่านต้องการย้ำเนื้อหาสำคัญ ให้หยุดอ่านหรือตั้งคำถามและชวนเด็กคุยนะคะ ข้อ 4 เลย ผู้อ่านสามารถตั้งคำถามที่ตรงข้ามกับสิ่งที่สอน เพื่อให้เด็กคิดถึงสิ่งที่เราต้องการสอน เช่น ถ้าเรากำลังสอนเรื่องรูปทรงกลม เราอาจหยิบลูกบอลขึ้นมานะคะ แล้วพูดว่าลูกบอลเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม เด็กก็จะตอบว่าไม่ใช่ แล้วเราถามต่อว่าลูกบอลเป็นรูปทรงอะไรนะคะ ข้อ 5 เลย ผู้อ่านชวนเด็กเชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับสิ่งรอบๆตัวเด็ก ข้อ 6 นะคะ สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าหยิบนิทานเรื่องใดขึ้นมาอ่านแล้ว ต้องอ่านหนังสือให้จบทุกครั้ง เพื่อฝึกสมองของเด็กให้รู้ว่า ถ้าทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ไม่ทิ้งหรือถอดใจระหว่างทางนั่นเองนะคะ
จบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับนิทานเรื่องนี้ สนุกกันไหมเอ่ย ไว้วันหลังพี่ไอซ์จะหาหนังสือนิทานมาเล่าให้น้องๆได้ฟังกันใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะพี่ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย